แล้ว หลังจากเอ่ยชื่อคริสตจักรผิดวันนั้นนะเก็บไปอีกนาน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับประกาศเองเลยชีวิตใหม่ของข้าพเจ้านะคะที่วันนั้นมีท่านอาจารย์และผู้นำพี่น้องหลายท่านนะคะมาอวยพร ข้าพเจ้ามีคู่แล้วนะคะอยู่ข้างบนค่ะคุณนุ่นนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรนะคะและขอบคุณพระเจ้าที่ว่าสร้างชีวิตใหม่เราขึ้นมานะคะค่ะแล้วก็ที่จะมาขอบคุณพระเจ้าในวันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่เราที่พี่น้องและผู้นำร่วมใจกันอธิษฐานให้กับพระเจ้าเรื่องการงานเรื่องหน้าที่นะคะตอนนี้งานเราล้นหลามมากนะคะงานล้างบ้านหลังน้ำท่วมค่ะจะเป็นบ้านที่ใหญ่งานหนักแต่ก็คิดว่าจะเป็นการปลดปล่อยจากพระเจ้าที่เราอธิษฐานขอการปลดปล่อยภาระปัญหาหนี้สินการเงินนะคะก็พระเจ้าก็คงจะประทานให้แล้วในช่วงเวลานี้คิวยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็จะเป็นพระพรมาถึงคริสตจักรของเราด้วยค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ